เพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะ ถ้าพัดลมไม่มีแรงหมุนอืด ตัวไหนมันเสียนะครับ ง่ายมากครับผม ไม่มีแรงหมุนอืดนะครับ แกนไม่ติดนะสำหรับถ้าเราหมุนแกนดูแล้วมันลื่น ไม่มีแรงหมุนอืดตัวนี้เสียครับ หนึ่งจุดห้า ไมโครครับ ดูตรงไหนครับ นี่ครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ทีนี้เราไปซื้อ Lazada Shopee ได้นะ นี่อย่างนี้มา เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่า หนึ่งจุดห้า มันเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ ตัวเท่ากับนี้นะ ตัวอื่นไม่ได้เลย ไม่ได้ครับ ตัวอื่นมันไม่ขึ้นให้เห็นครับ ว่าเราวัดแล้วมันไม่ขึ้นนะ ต้องตัวเท่ากับอย่างเดียว ซื้อเท่าไหร่ เจ็ดแปดร้อยนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ ก็มีนะครับ ซื้อเลย ตัวนี้จะขึ้นมา ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า อันนี้ หนึ่งจุดห้า ก็แสดงว่า เสื่อมชัวร์นะครับ แล้วก็ซื้อตัวใหม่มาฉีกเลย ตัวนี้ก็มาดูตรงนี้ นี่ หนึ่งจุดห้า เหมือนกันนะ ทีนี้ผมจะวัดดูค่าเกินลดนิดหน่อยนะครับ ได้ไม่มีปัญหานะครับ มันจะไม่เป๊ะ หนึ่งจุดห้า เป๊ะนะครับ มันจะมีจุด มีเพิ่มนิดหน่อยนะครับ อ่ะ ดูปุ๊บ ตัวนี้ค่าเหลืออยู่ ทำไมเหลือน้อยจัง <laughs> ถ้าเหลือ หนึ่งจุดศูนย์ นี่ไม่ได้นะเพื่อนเปลี่ยนไปงานเข้าอีกนั่นนี่ โอ้โห ครับ นี่ก็คือน่าจะเป็น C ที่เราซื้อมามันค่ามันน้อยลงเกินนะครับ เหลือ หนึ่งจุดศูนย์ ไปหาใหม่ครับผม ครับผม อันนี้ C หนึ่งจุดห้า นะ เดี๋ยวผมวัดดูก่อน หาตัวใหม่มาเมื่อกี้ หนึ่งจุดสี่เจ็ด หนึ่งจุดหกศูนย์ หนึ่งจุดแปด โอเคครับ ใช้ได้ครับผม ไม่ห่างกันไกลนะ ก็เปลี่ยนได้เลยครับ วิธีการเปลี่ยนนะ ตัวนี้เป็นสีดำสองข้างเนาะ เทคนิคไม่มีอะไร อันนี้สีส้มกับสีเทา สามารถสลับ สองข้างนี้ได้นะ สลับกันได้นะครับผม ใส่เลย วิธีก็ท่อหดเส้นละห้าบาท ซื้อร้านยี่สิบมานะครับ ห้าบาทก็ได้ประมาณสามสิบเซนนะครับ ก็ถ้าถ้าถามว่าดีไหมมันดีนะ มันเราไม่ต้องไปใช้เทปพันสายไฟ แล้วก็มันไม่เกะกะ แล้วมันไม่ยืดออกนะครับ มันจะหดอยู่งั้นตลอดนี่ครับ นี่นะ พอเราใส่ไปงี้นะ แล้วก็ ไปเช็คลนเลย ลนให้มันหดเข้าไปกับสายไฟนะครับ มันจะมีเส้นใหญ่เส้นเล็กนะเพื่อนอย่าเอาใหญ่มากนะ ใช่ใหญ่มากเล็กมากก็ไม่ได้นะ ต้องพอดีเนี่ย นี่ครับ มันจะหดพอดีเลย เห็นไหมครับ สวยงามเลยครับผมนี่ <coughs> นี่ก็เป็นอีกเทคนิคเล็กน้อยฝากเพื่อนๆที่ซ่อมพัดลมนะ วิธีการเปลี่ยนคาปาพัดลมไม่มีแรงก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ ไปซื้อคาปามาเลยครับ ซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลยครับ ผมไม่ต้องไปวัดค่าวัดอะไรครับ เปลี่ยนใหม่ได้เลยสำหรับที่ขดลวดยังดิ้นอยู่นะ หรือขดลวดไม่ขาด แล้วก็ ตัวนี้เรามือหมุนได้อยู่นะครับ ในกรณีเนี้ยถ้ากรณีที่แกนติดหรือ ขดลวดเงียบ อันนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถึงเพื่อนๆจะใส่คาปาไปมันก็ไม่หมุนครับ